PEA วารินชำราบประกาศดับไฟ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เพื่อปรับปรุงระบบจำหน่ายแรงสูง บริเวณซอยไอรีสอร์ท ถึงนิสสัน สาขาวารินชำราบ หมู่บ้านเอื้ออาทร หมู่บ้านสาริน สิบเอ็ด หมู่บ้านสารินโนวาแสนสุข ตำบลคำน้ำแซบ ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี น้องปุ้มปุ้ย พรพรหม พลธานี ศิษย์เก่าม.อุบลรุ่น สามสิบ คณะบริหารศาสตร์ สาขาการบัญชีรุ่นที่ สิบห้า นางเอก เอ็ม วี และภาพยนตร์สั้น อ้อมฮักเขมราช อ้อมฮักที่เต็มด้วยความคิดถึงและความอบอุ่น อ้อมฮักที่รอคอยการกลับมา อ้อมฮักเขมราชเดอะซีรีส์เร็วๆนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนำนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแบดมินตันชาย ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สี่สิบแปด รอบมหกรรมดอกจาน บ้านเชียงเกม ณ อุดรธานีฮอลล์ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนนารีนุกูล และโรงเรียนเบญจมมหาราชได้จัดกีฬาประเพณี เบญนารีครั้งที่ สิบเจ็ด โดยปีนี้โรงเรียนเบญจมมหาราชเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน โดยมีพลเอกนิรุตเกษสิริ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธี บ้าน ยู บี ยู สวยสะอาดด้วยมือเรา กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบ้านเลขที่ แปดสิบห้า ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำความสะอาดและเก็บขยะบริเวณตึกกิจกรรมนักศึกษาหนึ่ง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับกิจกรรม ยู บี ยู Student Market ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนโรงเรียนม่วง สามสิบ อัมพวันวิทยาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง จากการแข่งขันฟุตซอลรายการ เอส ดี เอ็น Futsal NO-L Cup สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกจังหวัดอุบลราชธานี ทีมฟุตซอลโรงเรียนม่วง สามสิบ อัมพวันวิทยา รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี นางสาวเกตมณีนาจารย์คลังจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมติดตาม เร่งรัดการจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ พร้อมด้วยส่วนราชการจำนวน สี่สิบเก้า หน่วยงาน และบุคลากรของสำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามหน่วยงานที่มีผลการใช้จ่ายงบประมาณ ไม่เป็นไปตามแผนการจัดซื้อจัดจ้าง และมีผลการใช้จ่ายงบประมาณ ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ณ ห้องประชุมวรราชชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ขอแสดงความยินดีกับครูพิน อาจารย์ทองใสทับถนน ในโอกาสได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก รางวัลเพชรราชธานี โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี งานป้องกันปราบปรามให้การช่วยเหลือเด็กพลัดหลงพลเมืองดีแจ้งถูกนำมาทิ้งไว้ พันตำรวจโทฐานกิจ รัตนพันธ์ สารวัตรปราบปราม ร้อยตำรวจเอกอุทัยคำแน่น รองสารวัตรปราบปราม ร้อยเวรป้องกันปราบปราม วารินสองศูนย์ พร้อมสายตรวจ ตรวจสอบ หนึ่งเก้าหนึ่ง แจ้งเหตุเด็กถูกทอดทิ้ง สอบถามเด็กยังไม่พร้อมให้ข้อมูล จึงนำเด็กมาพักที่ปลอดภัย เพื่อหาทางติดต่อผู้ปกครองหรือญาติมารับตัวต่อไป ภาพบรรยากาศกิจกรรมต้อนรับเทศกาลตรุษจีน ในปีกระต่าย สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับกิจกรรมเสริมความสิริมงคลตลอดปี ยนต์โฉมอัตลักษณ์ของอุบลผ่านกระต่ายมงคลแสงแรกแห่งสยาม ที่ตกแต่งด้วยผ้ากาบบัวที่งดงาม กิจกรรมแจกส้มมงคล เสริมโชคส่งความสุข ตระการตากับอุโมงค์มั่งมีสีสุข การแสดงรำจีนเจ็ดยอดสาวงาม และขลุ่ยจีน บทเพลงแห่งรักจากนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี การแสดงสุดอลังการโชว์มังกรทะยานเวหา และเชิดสิงโตต้อนรับปีกระต่ายทองจากมูลนิธิจี้กงอุบลราชธานี ที่เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี